ก็อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะคะคนไข้ที่จะมาได้รับประโยชน์จากกองทุนนี้ต้องตาย
ครับ ครับ
ต้องสูญเสียอวัยวะต้องพิการต้องทุพพลภาพต้องเจ็บป่วยคือได้ของแถมกลับบ้านจากการที่มารับบริการนะคะแต่ถ้าคุณหมอรักษาเขาหายดีกลับบ้านได้โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เขาก็ไม่มีโอกาสเข้ามาในกองทุนนี้เพราะฉะนั้นถ้าหวังว่ามันจะมากมายมหาศาลจนล้มละลายดิฉันคิดว่าอันนั้นไม่เป็นความจริงเลย
ครับ
นะคะแล้วก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่ากองทุนนี้เนี่ยเป็นกลไกที่คิดขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยทั้งสองฝ่ายมากกว่าที่จะบอกว่ามาทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งหรือทำร้ายทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เลยนี่คือกลไกกลางที่จะเข้ามาจัดการความขัดแย้งแล้วก็ทำให้คนที่ได้รับความเสียหายก็ได้รับการชดเชยเยียวยาโดยไม่ต้องไปฟ้องร้องนะคะในขณะที่ผู้ให้บริการก็ไม่ต้องถูกกังวลก็ให้ทำงานไปอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะไม่ต้องไปกังวลเพราะกองทุนเนี่ยจะมารับภาระแทนหลักการสำคัญจึงเป็นเรื่องว่าคุ้มครองผู้เสียหายนะคะและรับภาระแทนผู้ให้บริการแล้วนำสิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดบกพร่องเนี่ยมาพัฒนาเพื่อให้เกิดระบบการป้องกันความเสียหายในอนาคตอันนี้คือเรื่องสำคัญค่ะ
ครับ ครับ ครับที่มันยืนเชิญฮะ
นิดหนึ่งเราคิดว่าเราก็เขียนกฎหมายเพื่อประชาชนจะว่าเพื่อประชาชนก็ไม่ได้นะก็คือทั้งหมดนั่นแหละเราคิดว่าที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ยมาหลายฉบับพรบฉบับนี้เป็นฉบับแรกที่เขียนแล้วไม่อยากให้ใครใช้เลย
เพราะว่าอะไรฮะ
ไม่อยากให้ใครใช้เลยเพราะว่าคนที่จะใช้พรบนี้ได้ถ้าอยากได้เงินต้องตาย ถ้าอยากได้เงินต้องพิการอย่างพี่ต้อมบอก และที่มีคุณหมอฝ่ายคัดค้านออกมาบอกว่าเนี่ยมาชดเชยกันเยอะแยะ2ต่อ3ต่อต่อแรกก็คือเบื้องต้นที่พี่ต้อมว่านะต่อที่2ก็คือมาดูความเสียหายอีกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาได้เราแค่เบื้องต้นแต่เขาไปฟ้องเนี่ยได้เป็นล้านถูกไหมแต่เราจ่ายสักสมมุติว่าสัก4-5 แสนเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปฟ้องนะเราคิดว่าไม่มีคนที่ไหนชาวบ้าน คนไข้คนไหนที่เขาอยากฟ้องหมอเพราะฉะนั้นพรบตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าคนจะมารับมากมายแสดงว่าในอนาคตคุณก็จะมีผู้เสียหายมากมายขนาดนั้นเชียวเหรอถึงต้องมาใช้เงินอันนี้มากมายและฉันคิดว่า บอกว่าจ่ายเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยมาใช้ มาเรียกร้องเยอะแยะมากมาย ดิฉันก็บอกว่าพรบนี้ก็คือกองทุนชดเชยความเสียหาย
ครับ
คนที่จะมารับได้ก็คือคนเสียหายและคนที่เสียหายอย่างดิฉันอยากได้ตังค์ยังไงดิฉันก็มาเอา มาขอรับเงินอันนี้ไม่ได้ต้องมีแพทย์ร่วมมือทำให้ดิฉันเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันทำความเสียหายเองกองทุนนี้ก็ไม่จ่ายเพราะฉะนั้นต้องเสียหายจากการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นถ้าฉันอยากได้เงินดิฉันก็ต้องไปตกลงคุณหมอคะช่วยทำให้ฉันตายหน่อย
ครับ
ฉันอยากได้เงินคุณหมอฉันอยากได้เงินช่วยทำให้ฉันพิการหน่อยซึ่งคงเป็นไปไม่ได้ฉันคิดว่าจากระบบอันนี้เนี่ยเรามีพรบฉบับนี้เราคิดว่าถ้ามีการพัฒนาระบบบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานนะฮะแล้วมีแพทย์ขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นคุณหมองานหนักน้อยลงเนี่ยดิฉันคิดว่าพรบนี้อาจจะไม่ได้ใช้เลยซึ่งดิฉันคาดหวังอย่างยิ่งค่ะว่า เราจะไม่ใช้พรบนี้กัน
ครับคุณสุภัทราครับคุณหมอก็ติงมาว่าทุกวันนี้แพทย์ที่ปฏิบัติงานจริงในโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดเนี่ยเหนื่อยยากมากแล้วก็ทำพรบนี้ออกมาจริงเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าออกมาโดยคุณหมอที่ไม่เคยจ่ายยาอีกต่อไปเนี่ยเป็นหมอบริหารอย่างเดียวไม่เคยรู้สถานการณ์จริงต่อไปหมอตามโรงพยาบาลประจำจังหวัดจะไม่รักษาและจะส่งต่อคนไข้มาเป็นทอดๆจนถึงโรงพยาบาลศูนย์จนส่งเข้ามาสู่ศูนย์กลางจะกลายเป็นปัญหาที่อีลุงตุงนางกันไปหมด
อันนี้ดิฉันก็ขอเรียนชี้แจงอย่างนี้ค่ะว่า
ครับ
ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ภาคประชาชนเป็นผู้เสนอด้วยนะคะแล้วก็เราสนับสนุนไม่ใช่เรื่องหมอที่จะมาได้ประโยชน์อะไรจากกองทุนนี้นะคะ แล้วก็ดิฉันคิดว่าอยากให้คุณหมอที่ทำงานอยู่ตามโรงพยาบาลทั่วประเทศนี่เข้าใจใหม่
ครับ
ว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้มาทำให้หมอต้องยุ่งยากหรือว่าจะอย่างที่ฉันเรียนไปแล้วก็ยังยืนยันค่ะว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นสิ่งที่จะมาช่วยคุณหมอให้สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำงานให้บริการไปโดยที่ไม่ต้องมาพะวงเลยค่ะว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาดบกพร่องแม้ว่าเราให้บริการด้วยมาตรฐานแล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งควักกระเป๋าจ่ายให้คนไข้หรือว่าต้องมาเจรจาอะไรกองทุนนี้จะเข้ามาทำหน้าที่แทนทั้งหมดนะคะซึ่งมันจะช่วยคุณหมอให้มีความสุขในการทำงานมากขึ้นอันนี้ยืนยันค่ะ
ครับ ครับ
ว่าคุณหมอไม่ต้องกังวลนะคะอยากให้คุณหมอเข้าใจว่าพวกเราเองเนี่ยเข้าใจความทุกข์ยากและก็การทำงานหนักของคุณหมอและดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของระบบบริการด้วยที่มันยังมีข้ออ่อนพูดกันง่ายๆคือเรายังขาดแคลนบุคลากรที่เพียงพอในการให้บริการสาธารณสุขซึ่งเรื่องนี้กฎหมายฉบับนี้อาจจะไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ทุกอย่างได้ทั้งหมดนะคะแต่มันจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาที่ในขณะที่ระบบเรายังไม่พร้อมนะคะแล้วก็เราเข้าใจสภาวะการแบกรับภาระงานที่มากของคุณหมอทั่วประเทศที่ต้องดูแลเนี่ยค่ะเพราะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไปทำให้คุณหมอมีความเสี่ยงมากขึ้นตรงกันข้ามค่ะมันเข้ามาช่วยคุณหมอแบกรับภาระแทนคุณหมอโดยที่คุณหมอไม่ต้องกังวลในเรื่องการทำงาน
ครับที่บุญยืนฮะในเมื่อกฎหมายฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นประโยชน์กับประชาชนและกับคุณหมอจำนวนมากในประเทศนี้แต่ทำไมคุณหมอจำนวนไม่น้อยยังออกมาคัดค้านความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ตรงไหนฮะ
คือตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันไม่เข้าใจ
ครับ
คือเราเนี่ยก็มีเจตนาเราเห็นว่า หมอถูกฟ้องเยอะคือบอกเลยว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยเขียนขึ้นมาหลังจากที่มีปัญหาเรื่องล่อนพิบูลนะฮะล่อนพิบูลเนี่ยเราก็จะไม่พูดละเพราะอะไรหมอออกมาให้เหตุผลยังไงก็จริงๆเนี่ยเหตุผลก็คือเหตุผลดิฉันคิดว่าศาลตัดสินอย่างนั้นศาลก็ต้องมีเหตุผลมีหลักฐานเพียงพอนะคะงั้นก็คงไม่เป็นละเมิดศาลหรอกค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เข้าใจก็คือว่า ทำไมคุณหมอถึงได้มีความรู้สึกว่า ประชาชนกลุ่มนี้กับคุณหมออีกสักกลุ่มหนึ่งจริงๆเยอะกว่านั้นนะคะ
ครับ
เราว่างขนาดเราจะต้องมานั่งเขียนกฎหมายเพื่อทำลายหมอเชียวเหรอ เราคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจว่า เขียนกฎหมายเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าวันนี้มีคนที่ได้รับความเสียหายจากการบริการสาธารณสุขจริงๆเมื่อเสียหายแล้วก็ควรจะต้องชดเชยเยียวยาเมื่อคุณหมอรักษางานหนักมากๆอันนี้พูดซ้ำเดิมแล้วนะคุณหมอก็คงจะต้องได้รับการดูแลโดยที่มีกองทุนมาจ่ายให้ แต่การที่คุณหมอออกมาคัดค้านเนี่ยดิฉันเคยถามคุณหมอเลยนะคะว่า เราเจตนาที่จะไม่ฟ้องหมอแต่หมอมีความรู้สึกว่ามีพรบเหล่านี้เนี่ยหมอจะถูกฟ้องมากจะไม่มีหมอมารักษาคนไข้จะทำให้ประเทศชาติยุ่งเหยิงทำประเทศชาติจ่ายเงินมากมายเนี่ยดิฉันก็เคยถามว่า คุณหมอคะ มาตราไหนเหรอที่ทำให้คุณหมอเข้าใจว่าพรบฉบับนี้จะเป็นอย่างนั้น เรามาช่วยกันดูกฎหมายฉบับนี้กันไหม
ครับ
นะถ้ามีตรงไหนเรามาช่วยกันแก้เพราะว่าพรบฉบับนี้เนี่ยนะคะถึงจะเข้า สภาผู้แทนราษฎรไปก็ยังต้องไปตั้งกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะฮะเสร็จแล้วก็จะต้องส่งไปตั้งกรรมาธิการที่วุฒิสภาส่งเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรอีกถ้าสมมุติว่าวุฒิแก้มามากสสไม่พอใจก็อาจจะต้องมาตั้งสองฝ่ายร่วมซึ่งดิฉันคิดว่ามันมีกระบวนการที่ทำให้กฎหมายอันนี้เนี่ยถูกอกถูกใจทั้งฝ่ายคนไข้แล้วก็ฝ่ายประชาชนแล้วก็หมออีกเยอะแยะแต่วันนี้หมอก็บอกว่าไม่คุยทำยังไงก็ไม่คุย ถ้าจะให้หมอคุยกับพวกเรามีอยู่ทางเดียวก็คือดึงพรบนี้ออกมาไม่ให้เข้าสภา
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันมีความรู้สึกว่ามีคนถามว่าทำไมประชาชนไม่ยอมถอยบ้างดิฉันบอกไม่ได้เถียงอะไรกับหมอเลยนะ ถามว่าพรบมาตราไหนหมอก็ตอบมาชัดเจนว่า ผมไม่ได้อ่าน แล้วก็เลยงงอ้าวไม่ได้อ่านแล้วคุณหมอทำไมค้านล่ะคะคุณหมอก็ตอบว่า ฟังเขาเล่ามา
ครับ
งั้นถ้าสมมุติว่าดิฉันไม่ได้ท้าทายนะมาลงรายละเอียดกฎหมายตามมาตราเลย
ครับ
คนที่คัดค้านมาออกทีวีร่วมกันอีกครั้งก็ได้ว่า
พร้อมที่จะดีเบตกับหมอที่คัดค้านออกโทรทัศน์
แน่นอนคุณมาบอกเลยว่ามาตราไหนที่ทำให้คุณคิดอย่างนั้น
ครับ ครับ
นะเราจะบอกให้ว่าที่คุณคิดอย่างนั้นเนี่ยจริงหรือเปล่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าหมอที่ตั้งคณะกรรมการ3ฝ่ายมาเราก็คิดว่าเราจะได้ลงรายละเอียดในพรบมาตรงไหนเหรอหมอไม่สบายใจจะได้แก้ไปด้วยกัน
ครับ
ระดับหนึ่งก่อนเมื่อเข้ากันมาธิการนี่จะได้แก้เลยกลายเป็นว่าคุณหมอไม่เคยลงรายละเอียดกับเราเลยไม่ยอม walk out ไม่เข้าประชุมนะไม่ยอมแล้วก็คือตรงนี้เนี่ย หมอไปคิดฝ่ายเดียว อ่านฝ่ายเดียวไม่ยอมอ่านร่วมกันเราจะได้ช่วยกันอธิบายตรงนั้นตรงนี้ช่วยกันเติม
ครับ
ไปคิดฝ่ายเดียวคือดิฉันกำลังมีความรู้สึกว่าถ้าดิฉันป่วยเนี่ยดิฉันต้องไปพบแพทย์ แต่ถ้ามีคุณหมอส่วนหนึ่งเป็นโรควิตกจริตเกินกว่าเหตุเนี่ย ไม่ทราบว่าใครจะรักษาแต่ดิฉันมีคนบอกว่าเฮ้ยบุญยืนคุณทำเรื่องนี้เนี่ยอีกหน่อยหมอไม่รักษาคุณนะ
ครับ
ฉันเถียงนะคะที่ฉันกลับไปสมุทรสงครามเนี่ยหมอดูแลฉันอย่างดีบอกให้บุญยืนรักษาสุขภาพนะคุณเป็นคนที่ยังมีประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วหมอฝากมาด้วยว่าทำให้จบๆสักทีอย่าเถียงกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ดิฉันเองอยากจะพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าการที่คุณหมอออกมาคัดค้านกันเยอะแยะแล้วก็ประเด็นที่บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยไม่ได้ทำประชาพิจารณ์เลยดิฉันก็งงนะคะเพราะว่าเราภาคประชาชนเนี่ยเสนอกฎหมายโดยมีรายชื่อหมื่นรายชื่อสนับสนุนเนี่ยนะคะเมื่อวันที่5มิถุนายนปี52แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีตัวแทนของสมาคมคลินิกเอกชนมีตัวแทนแพทยสภาเข้ามานั่งคุยกันไปชี้แจงกับกฤษฎีกามาโดยตลอด
ครับ
นะคะไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
ตกลงมีการคุยกันมาก่อนแล้ว
มีการคุยกันมายาวนานมากค่ะแล้วก็ทีนี้ก็งงว่าเอ๊ะทำไมพูดอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะพอท่านมาบอกว่าท่านเพิ่งรู้วันที่16กรกฎาคมก็มีการมาคุยกันเมื่อครั้งแรกเมื่อวันที่2สิงหานะคะ
ครับ
คุยกันจนสุดท้ายเนี่ยวันนั้นเนี่ยเห็นชอบในหลักการร่วมกัน3ข้อ1ผู้เสียหายได้รับการช่วยเหลือเยียวยา2ผู้ให้บริการมีความสุดลดการฟ้องร้อง3จะเอาอันนี้มาเป็นครูพัฒนาระบบเห็นชอบด้วยกัน3อันและถ้าต้องการเวลาอยากจะไปทำความเข้าใจกับผู้ให้บริการเพิ่มเติมก็ไปว่ากันแล้วก็มาคุยกันแล้วที่ผ่านมา2เดือนกว่าเนี่ยก็ไม่เคยหยิบเรื่องนี้มาคุยคือดิฉันก็งงว่าคุณหมอที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเหมือนไม่มีประเด็นนะคะแล้วก็งงทีนี้ ดิฉันเองก็แปลกใจอยู่ตรงที่ว่าเรื่องการเสนอเรื่องมาตรา 41 ก็ดีการที่ออกมาคือประเด็นมีอย่างเดียวคือขอคว่ำกฎหมายฉบับนี้ไม่เอาโดยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีวุฒิภาวะดิฉันขอพูดอย่างนี้เลยแล้วก็เราเองจะตั้งกรรมการ3ฝ่ายจะไปประชุมด้วยกันก็ไปค่ะแต่ไปเสร็จท่านก็ไม่พูดฉันก็บอกว่า
ครับ
walk out ไม่เอาสุดท้ายเนี่ยแม้แต่เรื่องการขยายมาตรา 41 จริงๆก็เป็นข้อเสนอของสมาคม
ครับ
โรงพยาบาลเอกชนนะคะซึ่งดิฉันเองก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะคนที่ออกมาคัดค้านนี่ก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันกับที่เคยคัดค้านพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ เอ๊ะมีอะไรเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่าแล้วทำไมถึงจะต้องออกมาการไม่ให้โรงพยาบาลเอกชนเข้ามาอยู่ในพรบฉบับนี้ซึ่งจริงๆความตั้งใจของพวกเราเนี่ยไม่ว่าเขาจะใช้สิทธิ์บัตรอะไรหรือเขาไปจ่ายตังค์เองไปรักษาถ้าเกิดความเสียหายขึ้นเขาควรได้รับความคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกัน65ล้านคนเท่ากันหมดค่ะเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ยืนยันว่าภาคประชาชนสนับสนุนและจะเดินหน้าเพื่อที่จะผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้ออกมาเพราะนี่มันเป็นการพูดถึงผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ค่ะ
ครับทีนี้เวลาหมดเวลาถามพี่บุญยืนทิ้งท้ายถ้ารัฐบาลไม่เอากฎหมายนี้เข้าสภามาตรการของภาคประชาชนที่จะเคลื่อนไหวนับจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคืออะไรฮะ
คือ หนึ่งแหละพรุ่งนี้เราจะมารวมตัวกัน
ครับ
เพื่อจะคือมาดีนะฮะว่า ถ้าคือต้องถาม ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์และก็มีพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องถามว่าการที่จะออกกฎหมายดีๆสักฉบับหนึ่งเพื่อประชาชน คุณกล้าไหม ดังนั้นวันนี้คุณบอกว่าคุณชอบอ้างกันเสมอนักการเมืองชอบอ้างเสมอผมมาจากประชาชนพรุ่งนี้ประชาชนจะไปทวงว่าที่คุณบอกว่าคุณมาจากประชาชน คุณกล้าที่จะทำเพื่อประชาชนไหม
ครับ
ดังนั้น นักเลือกตั้งเนี่ยนักการเมืองนะนักการเมืองเนี่ยดิฉันก็คิดว่ามันก็ยังเป็นที่พึ่งของประชาชนดังนั้นพรุ่งนี้เราก็จะไปพึ่งนักการเมืองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดกับเราตลอดว่าพร้อมที่จะผลักดันกฎหมายฉบับนี้ ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ก็พูดกับเราตลอดว่าผลักดันเต็มที่แต่วันนี้ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังเพราะฉะนั้น สิ่งที่พูดออกมา รักษาคำพูดด้วยพรุ่งนี้เราจะไปทวงกันนะคะ
ครับ
ยังบอกไม่ได้ว่าเราจะมีมาตรการอะไรแต่เราคง ไม่อยู่เฉยๆนะแล้วเราก็มีความเชื่อส่วนตัวว่า จะไม่มีคุณหมอท่านไหนหยุดรักษาคนไข้เพราะเราคิดว่าคุณหมอคือเป็นที่รักของประชาชนแล้วประชาชนก็หวังพึ่งเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราหวังว่าเราจะโชคดี
ครับ
มีคำตอบจากนักการเมืองแล้วเราเชื่อว่า พรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องมีความกล้าที่จะทำเพื่อประชาชนไม่ใช่รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางพรุ่งนี้เราได้คำตอบนะคะประชาชนทั้งประเทศว่า รัฐบาลนี้กล้าทำเพื่อประชาชนหรือไม่
ครับเอาละครับท่านผู้ชมนี่คือตอบโจทย์และที่นี่ทีวีไทยในคืนนี้นะครับที่บุญยืนท้าไป2ข้อนะครับ1ท้าคุณหมอมาดีเบตกันออกรายการโทรทัศน์และ2ท้านักการเมืองว่ากล้าผลักดันกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่าก็ดูซิว่า2คำท้านี้จะเป็นจริงในสัปดาห์นี้หรือเปล่าครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญ2ท่านครับ ผมภิญโญ ไตรสุริยธรรมาไม่กล้ารับคำท้านะครับแต่จะกลับมาเจอกับท่านผู้ชมใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ